สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Read with กันนะคะ รายการที่จะชวนเพื่อนๆทุกคนมาอ่านไปกับกัน เห็นชื่อปกแล้วทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เรามาพูดถึงตึง very happy นะคะ หรือว่า美滋滋ที่แปลว่ามีความสุขมากๆ ชื่อก็ตรงตัวเลยนะคะว่ามีความสุขมากๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อเนี่ยมันมาจาก ประสบการณ์ที่ไม่มีความสุขของคนสองคนมากกว่า ที่พูดว่าไม่มีความสุขเนี่ย เพราะว่านิยายเรื่องนี้นะคะ เป็นนิยาย setting แนวในวงการบันเทิงที่กลับชาติมาเกิด จะใช้คำว่ากลับชาติมาเกิดหรือย้อนเวลาดีล่ะ เอาเป็นว่า มีตัวละครนะคะที่รู้อนาคต แต่ว่าสิ่งที่แปลกไปจากเรื่องอื่นเนี่ย คนที่รู้อนาคตนะคะ ไม่ใช่ทั้ง นายเอกหรือพระเอกนะคะ แต่ว่าเป็นเพื่อนของนายเอกค่ะ จะใช้คำว่าเพื่อนก็ อาจจะ ดู คือมันไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน จริงๆแล้วพี่ซ่งอี้ของเราเนี่ยค่ะ เขา พยายามที่จะแย่งชิงโชคชะตาไปจากหลี่เจาหรือว่านางเอกของเรานั่นเอง โดยการสลับบทกัน คือซ่งอี้เนี่ยเป็นนักแสดงที่เป็นลูกคนรวย เข้ากองมาด้วยสปอนเซอร์ ก็เลยได้เป็นพระเอกนะคะ ส่วนหลี่เจาเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี แต่ว่าเป็นนักแสดง no name ธรรมดาเลย ก็เลยได้รับบทพระรอง ทีเนี้ยซ่งอี้ก็เกิดไปรู้ว่าในอนาคตเนี่ยบทพระรองจะดัง จริงๆต้องพูดคำว่าบทพระรองที่น้องหลี่เจาของเราเนี่ยแสดงอ่ะมันจะดังมาก แต่ว่าบทพระเอกของตัวเองเนี่ยโดนด่าแบบสาดเสียเทเสียเลยนะคะซ่งอี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจวางแผนว่า เอาละฉันจะสลับบท กับหลี่เจา ก็คือโดยการยัดเงินเพิ่มเข้าไปแล้วก็บอกว่าจะไม่เป็นพระเอกแหละอยากเป็นพระรองแทน คืองงทุกคนก็งงว่าเอ๊ะ คุณซ่งนี่มีปัญหาหรือเปล่านะตรงนี้แบบอะไรคือการทุ่มเงินมากมายแต่ว่าจะเล่นเป็นพระรอง แต่ว่าผลสรุปสุดท้ายนะคะ การสลับบท และพยายามกลั่นแกล้งของคุณซ่งอี้เนี่ยกลับทำให้ชีวิตของหลี่เจาเปลี่ยนไป เพราะว่าได้ไปพบกับพระเอกนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วน้องหลี่ของเรานะคะ เป็นเด็กกำพร้าที่เข้าวงการมาบันเทิงมาเพื่อหาเงิน แล้วก็แบบมีชีวิตน่าสงสารมาก เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้เรียนต่อมหาลัย เพราะว่าไม่มีเงินที่จะเรียนต่อนะคะ แล้วก็ต้อง มีเหตุการณ์ที่น้องเนี่ยจะต้องใช้เงิน จางเสี่ยวหยวนเนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดการของน้องเนี่ยก็เลยชวนน้องเข้าวงการบันเทิงมาเพื่อแบบสะสมเงินแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีแบ็คอะทั้งคู่ก็อยู่ในแบบบริษัทเล็กๆนะคะที่กำลังจะ ปิดบริษัท ทีเนี้ย จางเสี่ยวหยวนแล้วก็น้องหลี่ของเราก็คิดว่าถ้าเรื่องเนี้ยเราไปไม่รอดเราจะไปเปิดร้านบะหมี่กันไม่เป็นมาแล้วนักแสดงน่ะ แต่สุดท้ายนะคะไม่ว่าจะใน ชีวิตที่แล้วหรือชีวิตนี้เนี่ย น้องหลี่เจาก็ดังขึ้นมาจาก ซีรีส์เรื่องนี้ อยู่ดีแต่ว่า detail บางอย่างอะค่ะที่ซ่งวี่เนี่ยไปเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลี่เจาอะทำให้หลี่เจาเนี่ยได้รับโอกาสที่จะไปเจอกับเยี่ยนถิงหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองพระเอกของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคน เคร่งขรึมเย็นชา ใช้คำว่ายังไงดีจริงๆก็ไม่ได้เคร่งขรึมเพราะอยากจะเข้มขรึมแต่เพราะว่า เยี่ยนถิงอะเคยได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจนะคะตอนเด็กๆซึ่งปมจะเป็นอะไรกันจะขอไม่บอกนะแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยแหละค่ะทำให้เขาเนี่ยมี ภาวะซึมเศร้า เสี่ยงที่จะนะคะ แล้วทีนี้ ที่บอกว่า ชีวิตที่ไม่มีความสุขที่บอกว่าชีวิตที่แล้วที่ไม่มีความสุขก็คือน้องหลี่อะค่ะ ในชีวิตที่แล้วถึงแม้จะโด่งดังขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่มีแบ็คทำให้ทุกอย่างเนี่ยต้องสู้ด้วยตัวเองแบบเหน็ดเหนื่อยมากทำให้ เสียชีวิตอะค่ะไปตั้งแต่ยังอายุน้อยๆเพราะว่าใช้ร่างกายอะหักโหมเกิน ส่วนพี่พระเอกของเราเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้เจอน้องหลี่เจาเนาะก็ไม่สามารถจะ รักษาจิตใจของตัวเองให้กลับมา สดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้ก็เลย เสียชีวิตด้วยการ ไปค่ะ แต่ว่ามาในชีวิตนี้ที่ทั้งสองคนได้บังเอิญเจอกันมันก็เลยกลายเป็น ความตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขสุดๆไปเลย โดยที่น้องหลี่เจาอะนะคะจะเป็นเด็กน้อย ก็น่าสงสารนิดนึงเพราะว่าด้วยความเป็นเด็กกำพร้าก็จะไม่กล้าเรียกร้องความรักไม่กล้าเอาแต่ใจ แต่ว่าเยี่ยนถิงเนี่ย ตอนแรกที่ดูแลหลี่เจาพอรู้สึกว่าเด็กคนนี้แบบ กินมองโลกในแง่ดีกินอะไรก็ดูน่าอร่อยแล้วก็ มอบความจริงใจให้กับคืน แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเยี่ยนถิงอะกลัวว่าถ้าบอกตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไปอะจะทำให้หลี่เจาอะ ไม่กล้าสนิทสนมกับตัวเอง เพราะว่าตอนที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกค่ะ น้องหลี่เนี่ยคิดว่าเยี่ยนถิงอะเป็นแค่บริกรธรรมดา ตอนหลังอะเยี่ยนถิงก็เลยบอกว่าตัวเองอะ <coughs> ทำงานในบริษัทหนึ่งแล้วก็ มีอาค่ะมีบ้านสองหลัง เพราะว่า ได้เงินจากการเวนคืนที่ดิน คือในจีนนะคะ คนที่ได้เวนคืนที่ดินอ่ะ เหมือนจะกลายเป็นเศรษฐีชั่วพริบตาเลย เพราะว่าทางรัฐบาลนะจะจ่ายเงินก้อนให้เรา ย้ายออกจากที่ดินที่ถูกเวนคืนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ เกริ่นมา พอสมควรแล้วเนาะ ก็จะมาพูดถึงไทม์ไลน์ในแต่ละเล่มกันดีกว่า ก็คือในเล่มแรกค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นจุดที่เกริ่นเรื่องของน้องหลี่นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงพยายามช่วงชิงบทของซ่งอี้ แล้วก็ทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักกัน ได้ไปฉลองปีใหม่ด้วยกัน ถ้าใครเห็นก็จะมีรูป เป็นโคมแล้วก็ดอกไม้ไฟนะคะ แล้วก็ในเล่มที่2เนี่ยเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาขึ้น ทั้งสองคนได้ดูแลกันและกัน แล้วก็มีรุ่นพี่ ในบ้านเด็กกำพร้าของลีเจาเนี่ยได้บังเอิญไปรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเยี่ยนถิงเป็นประธานบริษัท แต่ว่าน้องหลี่ก็ยังไม่ทราบความจริงนะ แล้วพี่เยี่ยนถิงอ่ะก็ยัง สนับสนุนให้น้องหลี่เจาเนี่ยได้กลับไปสอบเข้ามหาลัยนะคะ ในเล่ม2ด้วย ก็จะเป็นเหตุการณ์นะที่น่ารักมากเลย แบบทุกคนในบ้านแม้กระทั่งคนงานพยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมในการเตรียมตัวไปสอบให้กับหลี่เจา มันแบบ น่ารัก แล้วก็ มีตัวละครที่ รู้อนาคตเหมือนกันโผล่ขึ้นมา แล้วก็จะมีครูเกี่ยวกับ เยี่ยนถิงอะค่ะ แบบโผล่ขึ้นมาเยอะแยะ แต่ว่าน้องหลี่เจาเราก็ เชื่อมั่น <laughs> ในตัวเอง ไม่เอะใจอะไรทั้งนั้นเลย จนกระทั่งเล่ม3 เล่ม3เนี่ยเป็นตอนที่คะแนนสอบเข้ามหาลัยของหลี่เจาออก แล้วก็เป็นพระในช่วงต้นเล่มเนี่ยหลี่เจาก็จะได้รู้ความจริง แต่จะรู้ด้วยวิธีไหน ทุกคนไปอ่านกันเองนะ <laughs> แล้วก็หลังจากที่รู้ความจริงแล้วอะค่ะ ก็จะมี part ของการได้เจอพ่อแม่ที่แท้จริงของหลี่เจา บอกว่าเรื่องของหลี่เจามันแบบ ก็เศร้านะ แต่ว่าเป็นปมที่แบบรับได้ สนุก สนุกมาก และสิ่งที่กันชอบนะเกี่ยวกับ นิยายชุดนี้นะคะ ก็คือ ความสบายๆ คือปมมันไม่ได้แบบปมมันสะเทือนจิตใจนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบหนักหน่วงแบบฉันเครียดอะไรเงี้ย อ่านได้สบายเลย แล้วก็ กันอ่านรวดเดียวจบเลย แบบวางไม่ลงจริงๆ แล้วก็ สิ่งที่ชอบมีอะไร จริงๆก็ชอบความแบบน่ารักของทั้งสองคน แล้วก็จะมีเลขา ของ พระเอกที่ชื่อฉินเซียว คือฉินเซียวเป็นบุคคลที่น่าสงสารมาก ต้องคอยแบบช่วยเจ้านายแบบปิดบังความจริง แล้วก็ ช่วยเจ้านายทำทุกอย่าง ช่วยเจ้านายสร้างข่าวลือ ไม่ได้ สปอย เอาเป็นว่า เยี่ยนถิงอ่ะ ให้ฉินเซียวช่วยทำทุกอย่างจริงๆ แล้วก็แบบมีความเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้น มันน่ารักมากทุกคน ไม่มีมือที่สาม ไม่มีความ toxic น้อย คือคนที่ toxic คือครอบครัว ของพระเอกมากกว่า อันเนี้ยแบบ spoil ไปนิดนึงละ แต่ ไปอ่านเอง มันแบบมันสนุก มันดี แนะนำนะคะ ให้อ่าน very happy นะ อ่านแล้วก็จะ happy แล้วเล่มต่อ จบไปเท่านี้ แล้วเล่มถัดไปนะคะ กันจะมาพูดถึงอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะ แล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย